สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันเมื่อวานนี้ไม่ได้เจอกันหนึ่งวันเนาะเจ๊ตุ่มไม่ได้เข้าบ้านเพื่อนเลยนะเมื่อวานนี้เจ๊ตุ่มไปจำศีลมาค่ะ ก็เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ สาธุร่วมกันค่ะ วันนี้ก็พาเลาะทุ่งเลยแล้วพี่น้องดีใจ ดีใจฝนตกค่ะพี่น้องจากแรงๆมาเมื่อคืนนี้ฝนตกตกหนัก ทั้งลมทั้งฝน แต่ก็ดีดีกว่าไม่ไม่ตกเนาะ ตกมาก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำข้าวก็จะได้เขียวงาม จากที่เหลืองๆข้าวไม่มีน้ำเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีหน่อยๆแล้วค่ะ แต่ฝั่งฝั่งนี้มีน้ำค่ะ ฝั่งนี้มีน้ำข้าวก็จะงามหน่อยนึง อยู่ติดถนนน้ำถนนมันไหลมา ขอบคุณนะคะทุกท่าน พาชมทุ่งค่ะ ชมทุ่ง เจ๊ตุ่มก็ไม่รู้จะไปไหนเนาะ ตื่นเช้ามา ชมทุ่งข้าวเขียวด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้เด้อพี่น้อง ขอบคุณมากมายค่ะ <laughs> อ้ายไม่ได้ตามไปบ้านเพื่อน เดี๋ยวจะต้องเร่ง speed แล้วพี่น้อง ติดเพื่อนไว้ตั้งสี่ห้าวันแล้ว ช่วงนี้กำลังยุ่งหน่อยนึง เมื่อวานนี้ก็หยุดทั้งวันไม่ได้แวะบ้านเพื่อนเลย เพราะเราไปจำศีลเราต้องหยุด หยุดหยุดจริง ๆ หยุดการติดต่อทุกอย่างเลยเมื่อวาน ชมบรรยากาศนะคะ สุขใดไหนจะเท่าเราอยู่บ้านเราเนาะ นี่ค่ะ ตื่นเช้ามาก็ชมทุ่งเลยค่ะเจ๊ตุ่ม ไม่ได้ไปไหนกับเพื่อนหรอก ชมทุ่งกันนะคะ ปวดแขนแล้วพี่น้อง <laughs> ไม่ได้ใช้ไม้เซลฟี่ เอาแขนเซลฟี่ เอาเป็นไม้เซลฟี่ปวดแขนแล้วพี่น้องเอ้ย สะดวกสบาย เราถือกล้องอันหนึ่งไปเร็วไม่ต้องสนใจอะไรเลย ไม้เซลฟงเซลฟี่ก็ไม่ต้องถือ ใช้มือเนี่ยเซลฟี่เอาเลย ขอบคุณนะคะทุกท่าน พาชมบรรยากาศค่ะ ฟังเสียงกบเสียงเขียดร้องหลังฝนตกเนาะ ลมก็เย็นสบายหน่อยๆ ฟ้าไม่เปิดนะคะ วันนี้ฟ้าไม่เปิดฟ้ามืดเลยนะ แต่ฝนก็ปล่อยๆมานิดๆ น่าจะมาซ้ำอีกหรือเปล่าวันนี้มาซ้ำแต่มาซ้ำก็คงจะดีเนาะ ข้าวมันข้าวมีน้ำมันก็งาม ข้าวมันมีน้ำมันก็ไม่งามค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน เราใส่แว่นดูกัน ดูข้าวดูข้าวปลิวสไว้เลยพี่น้อง ลมพัด ฝั่งนี้จะงามหน่อยหนึ่งนะข้างหลังเจ๊ตุ่มเพราะว่ามันมีน้ำ ข้างหลังอ่ะฝั่งข้างหลังนี่มันมีน้ำมันก็จะงามหน่อยหนึ่ง ฝั่งฝั่งด้านฝั่งด้านนี้มันไม่มีน้ำมันก็จะไม่งามนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ